กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับผมริวล้างหมันนะครับวันนี้ผมไม่ได้มาปล่อยพระเครื่องหลวงปู่แผ้วแต่ผมจะมารับเช่าพระเครื่องหลวงปู่แผ้วปวโรแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันครับช่องทางการติดต่อ Facebook น้อง ริวล้างหมันผมรับเช่าให้เช่าพระเครื่องหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ หรือแอดไลน์เป็นเบอร์โทรนี้ได้เลยครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก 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 แปด เก้า ห้า เก้า อ่าอันนี้เป็นพัสดุที่พี่ๆช่องทาง YouTube แบ่งปันมาให้ผมกันครับ มาชมกันครับว่ามีรุ่นอะไรบ้าง มาชมกล่องแรกกันเลยครับ ถ้าพี่ๆอยู่ไม่ไกลกันมากและพระมูลค่าพระสูงน้องยินดีไปหาถึงที่นะครับ แต่ราคาไม่สูงมากจัดส่งได้ครับพี่พระถึงมือน้องพี่รับตังค์ได้เลยครับผม อ่า มาชมครับว่าจะมีรุ่นอะไรกันบ้าง โอ้อันนี้เป็นใบขี้เหล็กรุ่นสุดท้าย แพ็คมาดีมาก อ่า มีชุดแค่ชุดนี้ มาชมกันครับว่าจะมีรุ่นอะไร มีกี่เนื้อ <coughs> ขออภัยนะครับพี่ ถ้าเงียบไป อันนี้จะเป็นเหรียญใบขี้เหล็กรุ่นสุดท้ายพิมพ์ใหญ่ อันนี้เป็นเนื้อนวะโลหะ เนื้อทองแดง นวะนวะหนึ่งเหรียญเลขสามหลัก นี่ทองแดงทองแดง ทองแดง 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 ใบขี้เหล็กรุ่นสุดท้ายพิมพ์ใหญ่ เนื้อทองแดงสิบเหรียญนวะสองเหรียญ ถ้าพี่ๆท่านใดมีรุ่นนี้ผมรับเช่านะครับหรือถ้าเป็นรุ่นอื่นใบขี้เหล็กหรือเป็นพระหลักยอดนิยมผมก็รับนะครับ ลองส่งราคามาดูก่อนได้ครับพี่ ถ้าไม่ได้ซื้อไม่ไม่ได้ขายไม่เป็นไรครับพี่ แค่พูดคุยน้องก็ดีใจแล้วครับ อ่ะมาชมองค์ต่อ ชมกล้องต่อไปกันครับ จะมีรุ่นอะไรกันบ้าง โอ้ แพ็คมาดีมาก อ่า มา มารอชมกันครับว่าจะมีรุ่นอะไรบ้าง ผมรับเช่าจริงนะครับพี่ ผมไม่ได้พูดเล่น อันนี้ขึ้นข้างบนก่อน อ่า ไอ้นี่ เหรียญแม่นางกวักโภคทรัพย์ เนื้อทองแดง ใบขี้เหล็กรุ่นสุดท้ายพิมพ์ใหญ่ เนื้อทองฝาบาท เหรียญเศรษฐีจอมสุรินทร์ เนื้อทองแดง เหรียญเจริญพรล่าง เนื้อทองแดง เหรียญห่วงเชื่อมแปดรอบ เนื้อทองฝาบาท เจ้าสัวเนื้อทองแดง ห่วงเชื่อมแปดรอบเนื้อทองแดง และเจริญพรล่างเนื้อทองแดง อ่า ถ้าพี่ๆท่านใดมีผมรับเช่านะครับพี่ ไม่จำเป็นต้องรุ่นนี้ก็ได้หรือว่ารุ่นอื่น ลองส่งรูปมาให้ผมตีราคาก่อนได้ครับพี่ หรือพี่ต้องการอยากได้เท่าไหร่บอกน้องได้ครับ ช่องทางการติดต่อ Facebook น้องริวล้างหมัน ผมรับเช่าให้เช่าพระเครื่องนะครับ หรือติดต่อเป็นเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก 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 แปด เก้า ห้า เก้า ริวล้างหมันนะครับ ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ